คือห้องบักเติ้ลนะ
เออซื้อมันเด้แต่จะเอาใหายก่อนดิ
น้องดีดกลับมาแล้วพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้ม ทักทายสบายดียามแลงพี่น้อง เนอะบังหามห้องเอื่อยบ่ลูก น้องเนยเอ้ยสบายดีปะลุงแน่
สบายป่าลุง
โอ้ย
สบายดีป่าลุง
โอ้ยเพิ่นพี่น้องเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เฮ็ดจังไดลูกเฮ็ดไหมเฮ็ดไหม เฮ็ดไหมไว้ว่าเหม่งเลย เนน้อยเจ้าปัญญา อิกคิวซัง สบายดีปะลุงก่อนเออแม่สิให้ดอกแม่สิแก้ให้ดอกเอาสบายดีปะลุงก่อน บางได้นี่แม่บ่ได้ทายบางได้นี่ บ่ได้หันมาทางบักหำ จ้ะเออไปจิกจ้ะปะลุงเอ้ย จ้ะปะลุงเด้ปะลุงเด้อยู่ไสปะลุง ปะลุงอยู่ไส นี่ ปะลุงแพงบักหลาอยู่บ่แพงหำน้อยอยู่บ่ หาปะลุงดู เออ สิไปเอาขาตั้งกล้องให้แม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูความหมูจักความ เออให้ใส่บ่มามาสิใส่ให้มา โอ้ยยูทูบเบอร์น้อยได้นี่ หมูจักความคือหยังนี่ขอบใจเด้อสบายดีแล้วไหมสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเพิ่นอยากกินนมเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเพิ่นอยากกินนมเร็ว น้องเนยก็ได้โทรศัพท์แล้วพี่น้องเอ้ยผลแล้วกุ้มหน้ากุ้มตา โอ้ยเนยเอ้ยบริน้ำน้องซัมบอเนย บ่ได้ยินจ้อย
จ้า พี่เอ้ยพี่ จ้า โอ้ย มาเอื้อมา ใจเด้อน่ะ มา น่ะกระทวกขึ้นให้แม่อีกแล้วโอ๊ย ตัวกันนั่นตัวบ่ได้
จ้าน่ะขี้ตัวบ่ เบิ่งว่ากินข้าวให้ป้าให้ลุงมึงดูมาเด้อบักหลาสิกินข้าวเด้อป้าลุงเอ้ย
อาบน้ำก่อน
แซ่บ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  เก่งกินข้าวกับน้ำต้ม กินข้าวกับไข่ เหิน เบิ่งไปเบิ่งแม่ยาก่อนแม่ยาเฮ็ดหยัง ตกเลยลูกละ
อาบเด้อพระเจ้าหน้าก่อนเด้อ
แม่ยาเฮ็ดหยังเนาะแม่ยานี่เนาะ
สวัสดีพี่น้องที่มามุกปลา
มามุกปลาปลาลุงเลย
มุกปลาขาว ดีจังหน่อย
เขามันนัว หยาเขาคั่วมานี่พี่น้องเลยเขาก่อนเขาลูก ต้องดีสิไปอาบน้ำ พอแล้วแม่ เอามันนัวๆเลย
หน่อยมันบ่
นักๆเลยได้
ถ้ามันนัวมันสิแซ่บ
ขี้ตกให้ ดอกในนิด
มันนัวแน่มันเบิ่งใส่เกลือไป หน่อย
ป้าไปมามาป้าเอ้ยสิมานั่งไม่พอเจ้าผัด เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นตาสร้างเนาะป้าลุงเนาะ ป้า เนยเอ้ย เนย เอาลงไปลงเนยที่บ่ได้ยินดอก
โอ้เราเข้าก็ได้ลูก
เอาลงเขาดีกว่าบ่
ได้ เอาลงไปหูสีหนวก
ป้าลงไปกินอยู่ล่างป้า
หูสีหนวกก่อน
เนย มาเอาถ้วยแกงน้องลงไปนี่นะพ่อก็นะโทรศัพท์มาลูก ป้าไปกินตารางป้า พ่อก้อนโทรศัพท์นี่มาหยอกน้องนี่มาอุ้มน้องลงไป อุ้มน้องก็ได้ไม่นำซื้อถ้วยลงก็ได้อุ้ยน่ะระวังเด้อระวัง
ไอ้เขาก็ได้อยู่
ค่อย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 เออไปลงไปเล่นตารางปะ
ไม่ใช่มาสวยแน่
เดี๋ยวแม่น้ำถือลงเองก็ได้
ไม่โตขึ้นมาเลยหลายคน
หามกปลาแดกเด้ หามกปลาแดก
ลงไปหาไปโตอีก มันจะทุกไว้
ตอนนี้กำลังดังไฟ ใต้ตาราง คือบ่ออกมานอกซะ คนยางเข้าไปยางมาดอก ห้ามออกไปซะ
ไปทางเดินปุ๊บ
พี่มาเดินพี่
ไปดังทางเก่าปุ๊บ แล้วก็เขาไปชุดเตียง คนของไปของมาอยู่นี่มุ่นอยู่นี่
ไปทานก่อนหน่อยค่ะ ทำมือปิดตา
มีจะกี่ก็มุ่นป่าบัว
มาไม่ได้
บ่ได้เด้อลูก
มาไม่ได้คมมัน
น้ำก็เต็มน้องค่ะเอามาให้ป้าให้ลุงเบิ่งเด้อเออแม่สิพาลงวัดได้นี่คันกินข้าวดุๆนี่ ฮะ กินข้าวเก่งๆโอ้เสียกินข้าวเก่งๆเด้อ
อยากขนม
สบายดีป้าลุงได้ไหม
สบายดีป่าลุง
หลานสาว นอนน้ำพ่อใหญ่คู่มือคู่มือ อ่ะลูกอ่ะมาแม่ลูกอ่ะ มา เก่งอะไรยายฉีดส่งใส่ส่งน้องตี้ส่งน้องเปียก นั่นๆวิ่งน้ำเขาเลยได้ไป อย่างเก่งเก่งปะลุงเอ้ยคู่มือนี่โอ้ยล่มเลย
สีแดงสีแดง
อ้าวไอ้เลย
ก็บอกกินในหมกโมจ้ะ
เมื่อคืนนี่เขานอนดึกบ่4 ทุ่ม
เด้อเด้อเด้อ เด้อนั่นนะ นั่งหน่อยเด้อ
คำมาเราต้องฝ่าวไต่ไฟไว้สั่นแล้ว ทางอื่น ไฟมัน
เตรียมโตมาใช้
ตก ไฟบ่พอมันดึงมาไกลแน่พี่น้อง ใส่เสื้อเหลืองๆมาแล้วเติมเทิมเติมเทิมมาแล้วพอลองดีด
มาเร็วมาเร็ว
มามาบักละมามาเด้อ เอ้ยแสบเด้
วางได้
ห้องแง่อ้อยดูห้องแง่อ้อย ห้องแม่ดู น่ะน่ะ ห้องแง่อ้อยดู
นะ
ห้องแง่อ้อยเพิ่นแม่ โอ้ยไปน้ำแล้วไปน้ำเจ้าแล้วพ่อนี่อ้อย
เออเห็นว่าโอ้
โอ้ย เอ้ยแล่นหาลูก
โอ้ตัดผมงามเลย
เออ
โอ้โทษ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 เฮ้ยเขาตัดให้เลย งามเลยโอ้นะ อึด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 นั่น
พ่อใหญ่อ้อย เจ้าอยากได้บ่เงิน10,000นะ
ฮะ
เจ้าอยากได้บ่เงิน10,000นะ
โอ้ย
ตัดผมก่อนเขาอ่ะ
เออ
พี่น้อง FC ว่าตัดผมก่อนนี่ให้ดอกนี่ตัดให้มีต้องเดือได้
อ่า
ในเทียงนี่เจ้าสิตัดบ่
ตัดนั่นแหละ
ตัดให้เล่าเนี่ยเขาว่า ผม อันน่ะอีหลีเขาว่า
โอ้
จะได้ดูดีขึ้นมา
มาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเช้าต้องเดินลงมาให้ตัดให้ดอกตัดให้เอากลางเดินเลยเนาะ
อืม
ตั้งคอยจะเดิน
ตอนตัดให้บังฮัมกับแนมหาเจ้าอยู่อ่ะ
โอ้
ขอโทษเด้อพ่อเท้าสิตัดผมให้หล่อๆ
เป็น คือว่าเด้
เอาล่ะนะเรามีส่งก็ได้เรา
ตัดเองเป็นเพื่อนเลยให้เขาตัดเพื่อ
บ่
เขาตัดเองเขาเพื่อ
พอลงรีดตัดผมไปเด้อป้าลุงเอ้ย
น้องข้างน้องผม
น้องออกผมสิปิวใส่
น้อง
มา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 
นี่ ไว้
เอามาเอาอีกมาเอาอีก
ไปแล้ว
ป้าถูกปั่นหน่อยหนึง ไปจับป้อนไป ปู ปูอยู่
โอ้ย
นี่ค่ะไปล้างมือแล้ว
เป็นมูลเขา
ไปล้างมือ
เอาอันนี้รถ มันหนาแหง
ผมหนาเนี่ย
ไปแล้วไปล้างมือ
ออกมาเลยไหมฮะ
ไปเลย
ทำมากของเรา
หนาวบ่คือว่าซื่อๆเมื่อวานนี่ติหนาว
อืม
น้อย น้อยน้อยจะมีเสือข้างนอกนะ
เออลองเอาไปกินด้วยมันนะ
ให้ผมแกงเลย
พูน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 อยู่แค่พู
ยังหนาว
โอ้มาไงบ่ ไปไปไปนั่นผมอยู่ใส่ไป
ไม่เอาไอ้
เอาอันนั้นออก คนที่พิวใส่ได้ฮะให้ได้ฮะ
มาเอามาพี่เอามาพี่ เออจับเบิ่ง
จ้าจ้าสวยแกง เออจับ บ่มีมือปอนเนาะ
อืม แท้คือบางหามโล
มันบางเนาะ
อืม
บางลายไปเห็นหัวงอน หัวมันสูงหัวงอนแล้วงอก
<laughs> แปลงโสมให้พ่อเฒ่าบังดู แล้วผู้สาวอันแนมบ่จัก
มันซา โอ้
<laughs> ยีไปเบ้ยร้านสาวก็ได้
บ่พร้อม บ่พร้อมอีกมีสาวอีก
อืม
แต่ไปมีเยอะ
อืม
นั่น
พอดีดีมี
ผมสิปิ้วใส่ซะมานั่งออกไกลๆได้ลูก
โอ้ไม่มีทุนห้า พอดีไม่ทุนมีทุนห้าอีกหมอ
แม่นความน่ะซ่าแหละ
อืม จ่าไปรีอยู่แล้วบอกว่า
นั่น โอ้ยนี่หาแต่เฮิงแต่โดนแต่นานพี่ ของบังหามนะ
โอ้
อืมเนาะหาม
แนวกัดนม
อืม
มาขับไป
เอ้า ดีสิลงพออ่อยแล้วลิ
หายแล้วรอรถเขาจะมีใหม่ๆทุกที
โอ้อยากมีใหม่ๆบ่บัดนี้ตะกี้คือบ่อยากมี
บ่มันก็บ่อยากมีคือเก่าแล้วเขาจะรอ เขาเจ้าอยากมีเจ้าก็บ่ให้มีคือเก่า
มีก็บ่ได้ดอกแต่น้อยก็หนีปลาเลย
อืม <laughs>
ไปพวกมันดงหมดเลยแต่น้อยเลย
อืมอืมอืม อันนี้เป็นผู้เบิ่ง
เป็นปล่อยเขาเนาะ
โอ้
อันนี้ฮะ ถ้าอย่างทำน่ะ เป็นยังปล่อยไปเฮ้ย
ตัดออกก็สิเบ้าหัวแหว่งๆเนาะพอนังลี
อืม
ฮัลโหลนี่เอาไปปล่อยมาหน่อยนะปล่อยมาหน่อยนะ เออ นั่งลง
หมาไปจะกินได้บักโม่
โอ๊ย จับ
มันได้ตัดมันก็ไข่แล้วนะ
อันนี้ฮะ
แต่ละเทื่อจะมี
ในหมกมุ
ตัดเอง
บ่เคยไปห่าน
ขอตัดเองเฮ้ย
มีตัดจะตัดโลดบ่
ไปเลยไปเลย
ตัดคนหยิบเลย
ไปเลย
หนีไปโลด
มันจะคอย
จ้าดึงลงไปเลย
จับเวียนได้เดี๋ยวนำรถ
ไปเลย
อืม
ว้าวถูก
พอบ่ให้มันลาย
อืม
มันก็ดึงออกง่าย
มันบางออกแล้วพ่อ เรามอง ลกมองงานนี่นะ <laughs> ผมก็ดี
อืมแล้วเดี๋ยว แบตเบิดบ่จ้ะ
ว้าย ก็เลยเครื่องหนึ่งห้อยอย่างเนาะกันว่า
เนื้อหัวตัวใหม่มันดู
เอาไปแล้วไปแล้ว
เธอทำดิ
มามามันสิปิวคอตา
นี่
เฮ้เฮ้เฮ้ บอกไม่โลนี่งามงามพี่ยงไม่โลนะ เกลี้ยงเกลี้ยง บักอันนี้ได้คือพี่สังนี่ เองหน่อยนะมึงคือเป็นตะแพง มันใหญ่มากนะคือเป็นปีแท้
นะลง
ลุกลุกฮะ
พี่พี่พี่ มองกูจะฟาดอีกเด้
อืม
หลงกะ พี่นะพี่นะ
เคยตัดอยู่บ่นี่ดอก
บ่
บ่บ่บ่ <laughs> พยาอ่อยมั่นใจอยู่บ่
เพราะมันเบาบางออกนะทั้งงอนทั้งหนานี่
พ่อมือนี่
หนานี่ก็จะเห็ดเองได้สบายหลด
อืมเอาแต่ทางงอนเนาะผู้
มันกิน นอนในหมู
บ่เห็นน่ะเนาะ
เดี๋ยวเขาก็ยังเนี่ย
เออ
แกว่าไง อย่าขั้นมากินเอาไปเลย
ครั้งแรกเลยหัวบักฮำกับหัวพ่อเฒ่า แต่พอแล้วมื้อเช้านี่สีสั่นๆหึบ่
บ่คือ
บ่เคยแน่นอนว่ะ แน่ เดี๋ยวแบตเบิดแล้วบ่จัก
ไป แบตอ่อนนั่น
มันบ่สากก่อนจักหน่อย
มาพี่มาพี่
กลางอีก
เออปิ้นขางมาเด้อปิ้นขางมาหาไผ
ปิ้นค้าง ให้บอกออกมาครับก็
นะ
อืม
อยู่
คืออยู่ว่าซั่น รีดเตรียมมาวงมาเบิ่งเด้อ
ไปเลยอันนี้ ตัว กันห้องตามันสั่นกว่าห้องข่อย อุ้ย
มามาผมปิวเข้าตาหมอนี่หน่อยนี่
มามันกินหอนในหมูโม่ เอาคำสุดท้ายน้อง
อืม
เอาเรื่อง
ปวดปวดปวด
ขอให้เจ้าตั้งใจจัน นี่ก็จักมันดุดยังดิ
รัดน้องไว้แน่เนาะ
เอาพี่เอาพี่
ไอ้ที่มีตัวนางกันเนาะน้องไก่
อืม เอาทั้งขางให้เราดอก
มันมีบางอันต้นเทิงเลย ต้นต้นเลยตามาใช่ไหมตาตา พี่พี่พี่
ปานข่อยตัดให้จัวเข็ม <laughs> จนบ่กล้าออกกันจากคือกันออกไปเท่าใดแล้วเอาเสือได้ไปอย่างงุ้มไว้
โอ้
<laughs> เป็น 7-8 มื้อพุ่นเด้อยังเอาจังกล้า
โอ้ เขาเห็น
คืออยู่คืออยู่ ข้างทางนั้นอีกให้เรา
ให้ตัดให้ดอก วิธีให้เธอตัดให้ผู้หญิง
โอ้โอ้โอ้ผมเด้อผมเด้อ ลมพัดมาแล้ว
ว่าหล่นคักน้ำคัก
โอ้โหนั่น
โถ่ ก็ <laughs> ลงไปหาเขาอันอยู่เที่ยงโอ้ยพ่อเจ้าไปได้อันไปตัดผมตอนใดเขาสิว่าแหละสร้างได้ตัดให้เจ้า <laughs> สิว่าอีกแหละ
หนึ่งบ่ย่างไปวางไร
เขาสิว่าลูกเขย
แม่แล้วเขาว่ากับหมา
นะซ่าบอกให้สลีสักคมให้พ่อใหญ่นะ
ช่วยเจ้าบ้านสาวว่าแม่ จากแล้ว
ขึ้นลง ลงปิด
ลุงเปิด
เปิดไว้แล้วบ่ปิดนอนรับปลามันตื่นมามันหมดติ
เป็นแห้ง เจ้าเป็นแห้งเนาะ
มามามาไว้
ถ้าเป็นไอ้กด
เสียงมา
นี่เบิ่งดูข้างพ่อนะเป็นจังได โอ้ <laughs> คืออยู่เห็นว่ากะ ไปรุ่นเลย
มามาเร็ว
ข้างเรียนนะ
ทำหมอแสงนี่นกแล้วนี่ย่อมผมแดงเฮ้อว่ามึง สร้างเฮ็ดแถวว่าบัด
นั่งสิออกบ่หัว
เรามันไม่รู้ได้ว่าตัดทำลายส่งมาก็ได้
โอ้ยเปิดข้างให้เรานี่มันแทงหูเรา
อืม
อยากเบิดเบิด
แปลงหน่อย
แปลงให้เราเนี่ย
เนี่ยถ้าเก็บนะ มามาเร็วอัพอัพอัพ
มันก็
มามาไว้
นี่ก็คือไผ่
โอ้โหเหนื่อยว่าฮะพ่อเว้ย นะเออยังอีกข้างหนึง
รอรอ
มัมก้อนมัมก้อนจังไป
อืม
เริ่มกินมาขายนี่เลย
นั่นน้องอิ่มแล้ว
เอาน้องยับออกแน่
อิ่มแล้วก็พอ
ผมปิว
เอาละพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชม